เอาล่ะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเปลี่ยนภาษา จี ที เอ ไอ วี ที่ผมเคยแจกไปแล้วในคลิปก่อน เป็น จี ที เอ เป็น จี ที เอ ไอ วี Bit แล้วปัญหาอันดับหนึ่งเลยคือภาษาเน่าครับ ภาษาลาวอ่ะ ภาษาเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ เออ แล้วผมก็ไปหาวิธีแก้จนได้ครับ ง่ายๆ หนึ่งนะ ไปตัวที่คุณลงเกมไว้ ช้าสัตว์ โอ้ย ช้า รอก่อน เอามาแล้วนะครับ ของผมอยู่ในนี้ นี่ไง ตัวลงตัวเก็บเกมผม นี่ แล้วคุณก็มาใน Common อ่านว่าที่อะไรวะ ไม่รู้อะ C O M M O N อะ Common มั้ง ไม่รู้ แล้วก็มาใน T X T E X T นี่คุณจะเจอไฟล์ตัวพวกนี้ แน่ ไม่ยากเลย เอาละ ผมจะมาการสอนการแก้เป็นภาษาอังกฤษนะ ขั้นแรก อ่า ไม่ต้องทำตามผมนะ ที่ของพวกคุณแก้ในตัวเกมนี่เลย แต่ของผมกลัวมีปัญหาอีก เข้ามาในโฟลเดอร์ โอ้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ต้องทำตามผมนะอ้าว ผมจะออกมาแก้ข้างนอกให้ดู แต่คุณไม่ต้องทำตามผมแล้วกัน คุณแก้เข้าไปในนี้เลยเนี่ย แก้ใน T X T T E X T เลย เฮ้ย ผิด เอาละ มันก็จะได้ในนี้นะ ได้อเมริกัน ได้เฮียอะไรไม่รู้ ได้เยอรมัน อ่านเฮียอะไร อ่านว่าอะไรวะเนี่ย แล้วก็อิตาเลียน รัสเซีย สเปน สิ่งที่ต้องแก้มีแค่สองอันนี้ อเมริกันกับรัสเซีย ขั้นแรกเลย ก๊อปอเมริกันไว้ก่อน เฮ้ย ผิด ก๊อปอเมริกันไว้ แต่คุณห้ามมาก๊อป จี เอ็กซ์ ที นะ จี เอ็กซ์ ที แล้วก็จุดเนี่ยอย่าก๊อป แล้วคุณก็ใส่หนึ่งให้มันข้างหลังก่อน ผิดผิด ไม่เกี่ยวกับโน้ตแพด อันที่สอง ก็มาวาง ไออเมริกันที่คุณก๊อปมาเมื่อกี้วางใน ตัวรัสเซีย ผมกลัวผมเขียนรัสเซียไม่เป็น ไม่เก่งอังกฤษเว้ย เอาละ นี่แล้วคุณก็มาวางแน่นะ อันนี้ย้ำนะครับ ห้ามวางทับ กับ จี เอ็กซ์ ที เลยไม่งั้นเน่าแน่นอนตัวเกม นะ วางอเมริกัน ปึ๊บ อันนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นรัสเซีย แนะอันนี้ คือย้ำอีกทีห้ามวางทับ จี เอ็กซ์ ที กับจุดเลยนะ ย้ำ นี่ก็วางไอ้รัสเซียเลย เอาละเป็นนั้นว่าจบ คุณก็เข้าเกม คุณก็เข้าเกมเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม เอาละ ก็ ใครอยากได้เกม มากมายโหลด กันเต็มสปีดเลยทีเดียว ที่ไฟล์คอนโด ไปโหลดกันได้ครับ วี พี Game ที เอช ห้าสิบ บาท เติม วี ไอ พี โหลด เจ็ด วัน โหลดแรงมาก ของเขาดีจริง และก็อย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ กดไลค์เพจ อ่า กัวโยมิ จี ที เอ ศูนย์ mod นะ โอ จี ที เอ mod แล้วก็อย่าลืม subscribe ล่ะ ขอบคุณครับ